สแตนเนอร์ทางดูดตันบ่อย สวัสดีครับพบกันในรายการรุ่นเก๋าเล่าเรื่องปั๊มจากผมอาจารย์เชาครับ มีชาวสวนถามมาว่าสแตนเนอร์ทางดูดเนี่ยใช้แล้วมันตันบ่อย ทำไปทำมาใช้ไม่ไหวล้างวันหนึ่งเป็น10 รอบเรื่องถอดออกครับ มีวิธีแก้ไขอย่างไรครับ เดี๋ยวผมมีสแตนเนอร์มาให้ดูนะครับเดี๋ยวผมพูดเรื่องหัวข้อให้เสร็จก่อนแล้วจะอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับสแตนเนอร์ทางดูดเนี่ยส่วนมากที่ซื้อมาจะเป็นรุ่นใหม่ก็คือเขาจะมีตะแกรงสั้นนะ ตะแกรงนี่นะครับสั้นนะมันจะมีสั้นนะ แล้วก็ รูเล็ก มันก็ตันง่ายครับ ทีนี้เราก็จะแก้นะครับ เอาขั้นแรกก็คือว่าไปเจาะรูให้ใหญ่นะครับเจาะรูให้ใหญ่เราก็จะทำเอาเหล็กตะแกรงมาใหม่นะครับ เจาะรูให้มัน ซื้อรูใหญ่มาเลยม้วนใส่ลงไป มันก็จะทำให้การตัน น้อยลงนะครับ ครับ เมื่อมีขยะหรือใบไม้เนี่ยเข้าไปในตะแกรงเนี่ย ถ้าเราทำตะแกรงทางดูดเนี่ยให้รูมันโตเท่ากับคีบใบพัด มันผ่านไอ้กองได้มันก็ผ่านคีบใบพัดได้ก็ทำให้มันไม่ตันนะครับ หรือถ้าเราใช้มินิสปริงเกอร์ ไอ้รูโตเท่าไหร่นะครับสมมติว่ารูโต6 มิลนะครับ เราก็จะทำตะแกรงกรองเนี่ยให้รูโต6 มิลเมื่อมันผ่านตะแกรงกรองได้มันก็จะผ่านปั๊มได้แล้วก็ผ่านหัวฉีดได้ไอหัวสปริงเกอร์ก็ไม่ตันนะครับ ครับ ทีนี้ถ้าเราจะแก้ให้มันดีกว่านั้นก็คือว่าถ้าเรายังไม่ซื้อเราซื้อมาใหม่เนี่ยมันควรที่จะซื้อให้มันโตกว่าปั๊มสัก2 ขนาดมันก็จะทำให้ตะแกรงใหญ่ขึ้นมันก็จะทำให้การกรองเนี่ยช้าลงนะครับตันช้าลงแต่ว่าซื้อมาใหญ่กว่า2 ขนาดแล้วก็ต้องเปลี่ยนตะแกรงนะครับเปลี่ยนตะแกรงที่ผมอธิบายไว้นะครับมันก็จะทำให้ตันช้าลงครับ ครับทีนี้ถ้าเรากรองเนี่ยเราก็จะบอกว่า สมมติว่าเรากรองน้ำผ่านมาเนี่ยนะครับ มันจะตันมันมีใบไม้ใหญ่กว่านั้นมันก็ทำให้ตันที่กรองตะแกรงได้เราก็ต้องไปสร้าง เป็นกระชังสักเม็ดหนึ่งหรือว่าเป็นกลมๆตะแกรงสักเม็ดหนึ่งแล้วก็ เอาตะแกรงไม่ใช่มุ้งเขียวนะครับเอาตะแกรงพลาสติกที่รูโตนะรูโตเท่ากับ หัวมินิสปริงเกอร์นะครับ 5-6 มิลนะครับ ใส่ไว้หุ้มไว้มันก็จะทำให้ตันช้าลงเพราะนั้นเราก็จะใช้ได้โดยที่ว่าให้มันผ่านกองหยาบที่หัวกะโหลกก่อนแล้วมาผ่านมินิผ่านสแตนเนอร์แล้วก็ผ่านปั๊มแล้วก็เข้าไปมินิสปริงเกอร์ไอ้เรื่องนี้มันก็จบครับไม่มีปัญหา ทีนี้มันมีอีกกรณีหนึ่งคือว่าใช้มินิสปริงเกอร์หรือว่าสปริงเกอร์เล็กจริงๆเนี่ย มันยังตันอยู่ครับก็เมื่อผ่านขบวนการทั้งหมดนี่แล้วเนี่ยเรายังมีกองทางออกก็เป็นกองตะแกรงอีกแบบหนึ่งที่ว่า มัน จะปล่อยให้ผ่านไปได้ประมาณสัก80 เมตรนะครับ เรียกว่ากองตะแกรงทางออกกองตะแกรงทางออกนี่นะครับเราเลือกเอากองตะแกรงที่มัน มีแปรงล้างในกองภายในได้นะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยสะดวกขณะที่เราปั๊มน้ำไปเนี่ยถ้ามันเกิดตันที่ทางออกกองตะแกรงตัวนี้มันจะมี pressure ขึ้นสองด้านนะครับถ้าด้านหนึ่งสูงด้านหนึ่งต่ำแสดงว่ามันตันเนี่ยเราก็จะเปิดวาล์วไล่ตะกอนแล้วเราก็จะควงไอ้แปรงหมุนนะครับ มันก็จะไล่ตะกอนออกไปพอออกหมดเราก็ปิดวาล์วนะครับมันก็เป็นอันใช้ได้ครับอันนี้ก็คือว่าการแก้ปัญหานะครับ ทำกองตะแกรงมีทั้งทางดูดและทางส่งนะครับทีนี้ ผมเอาลูก สแตนเนอร์มาให้ดูนะครับอันนี้มันเป็นของญี่ปุ่นนะครับถ้าของจีนจะสั้นกว่านี้ น้ำก็จะเข้าเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับน้ำจะเข้าทางนี้ครับ เข้าทางนี้ครับทีนี้มันก็จะเข้าไปในตะแกรงตัวนี้คือตะแกรงนะครับ เข้าไปในตะแกรงเนี่ยเข้าตะแกรงแล้วมันก็จะออกทางนี้นะครับทีนี้ตัวนี้มันละเอียดมากครับมันละเอียดมากตันบ่อยนะครับเราก็จะใส่ตัวนี้ครับ เป็นแบบนี้ครับมันก็จะรูโตขึ้นก็จะตันช้าลงนะครับก็เราก็จะม้วนนะครับทีนี้ วันนี้ เรายังมาม้วนไม่ได้ม้วนนะครับแต่ว่าผมเอาตัวมาให้ดูว่า ไอ้ที่เราม้วนแล้วนี่นะครับเป็นแบบนี้ครับ ที่เราม้วนแล้วแบบนี้นะครับอันนี้เป็นสแตนเนอร์นะครับนี่ของนอกครับ มันละเอียดขนาดนี้ครับ ยังไงก็ตันบ่อยครับถ้าเราขยายเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็ตันช้าลงนะครับเพราะฉะนั้นการเป็นการแก้ปัญหาขั้นหนึ่งคือว่า เราเปลี่ยนตะแกรงกองใหม่นะครับให้มันใหญ่ขึ้นมันก็จะตันช้าลงนะครับส่วนกองตะแกรงทางออกที่เป็นกองหมุนนั้นเดี๋ยวเราไปพูดชุดหน้าต่อไปว่ามัน มีการทำงานอย่างไรความจริงผมเคยออกอากาศแล้วครั้งก่อนลองไปเปิดหาดูก็ได้ถ้ายังสงสัยยังไงก็ โพสต์ถามมานะครับเราก็จะสาธิตให้ใหม่นะครับครับวันนี้ก็มีกองตะแกรงว่าวิธีแก้การตันทำยังไงนะครับก็มีสาระตรงนี้มาฝากครับขอบคุณมากครับที่ติดตามบทความชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามจากผมอาจารย์เชาครับ